เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมานะครับภาพที่เห็นนี่เป็นช่วงเวลาที่น้องมิ้นหรือว่าเด็กหญิงณัชชาสวัสดีนักเรียนชั้นป สาม โรงเรียนแห่งหนึ่งครับในอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชช่วงนั้นเนี่ยมีวัตถุปริศนานะครับตกลงมาจากฟ้าหล่นใส่ศีรษะของน้องได้รับบาดเจ็บสาหัสเจ้าหน้าที่เห็นเหตุการณ์แบบนี้รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีครับแล้วก็ทราบภายหลังนะครับว่าสิ่งที่หล่นลงมานั้นเป็นพลุตะไลนะครับหรือว่าบั้งไฟตะไลที่ชาวบ้านใช้จุดในงานศพครับเมื่อวานนี้นายวิเชียรจันทนโรไทยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาก็เข้าไปเยี่ยมน้องมิ้นและครอบครัวนะครับโดยบอกว่ามาในนามตัวแทนของนายกที่ฝากความห่วงใยมาถึงน้องมิ้นรวมไปถึงครอบครัวของน้องมิ้นทั้งพ่อทั้งแม่น้องมิ้นนะครับซึ่งทั้งคู่เนี่ยอยู่ในอาการเสียใจแล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลานอกจากผู้ว่าแล้วเมื่อวานนี้ก็มีคณะครูแล้วก็มีน้องๆนักเรียนอีกยี่สิบคนนะครับมารอให้กำลังใจน้องมิ้นด้วย ด้านพ่อเมืองโคราชครับคุณวิเชียรจันทรโนไทยบอกว่าแพทย์บอกว่าน้องมิ้นนั้นอาการทรงตัวตอนนี้ทุกคนเอาใจช่วยเต็มที่ส่วนเรื่องของบั้งไฟที่ใช้ในงานและทำให้เกิดอุบัติเหตุนั้นคือบั้งตะไลครับที่ชาวบ้านใช้จุดกันเรื่องของการดำเนินคดีให้ตำรวจในพื้นที่อำเภอปักธงชัยเป็นคนตรวจสอบ เพราะถ้าหากว่าไม่ได้ขอจุดบั้งไฟนี้ก็ถือว่ามีความผิดตามกฎหมายนะครับทีนี้มาดูอาการของน้องมิ้นกันบ้างครับนายแพทย์เชิดศักดิ์แสงสิริทองชัยผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานะครับบอกว่า
ค่ะ
เมื่อวานนี้เนี่ยอาการของน้องมิ้นเนี่ยทรงตัวครับเนื่องจากว่าวัดความดันวัดออกซิเจนในเลือดแล้วปกตินะครับแต่ตอนนี้น้องยังไม่รู้สึกตัวแล้วก็ยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจประคับประคองตลอดเวลานะครับตอนนี้แพทย์ห่วงเรื่องของสมองครับเนื่องจากว่าได้รับความเสียหายหนักหนักที่ว่าก็คือพลุนั้นมากระแทกที่ศีรษะแล้วเข้าไปด้านในศีรษะไปถึงสมองระเบิดข้างในด้วยนะครับจึงทำให้สมองโดยเฉพาะส่วนที่อยู่ใกล้กับแกนสมองได้รับความเสียหายอย่างหนักจึงทำให้อาการของน้องนั้นยังโคม่าครับเพราะว่าสมองเสียหายอย่างไรก็ตามนะครับแพทย์พยายามที่จะช่วยเหลือทุกวิถีทางแล้วผู้ช่วยของผอ.โรงพยาบาลแห่งนี้ยืนยันครับบอกว่าจะใช้ทรัพยากรที่ดีที่สุดหมายถึงอะไรทั้งบุคลากรทางการแพทย์และเครื่องมือที่มีอยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้จะช่วยน้องถึงที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะชวนคุณผู้ชมทางบ้านนะคะพิมพ์แสดงความคิดเห็นส่งกำลังใจไปที่ครอบครัวของน้องมิ้นนะคะเมื่อวานนี้หลายฝ่ายที่ไปเยี่ยมก็เข้าไปพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของน้องมิ้นนะคะไปให้กำลังใจครอบครัวนี้ทางคุณแม่ค่ะนางพัชรีช่วงจะโปะนะคะแม่ของน้องมิ้นบอกว่าตอนแรกเกิดเหตุเนี่ยก็ยังทำใจไม่ได้มีลูกสาวคนเดียวหลังเกิดเหตุเนี่ยคุณแม่ก็บอกถึงวันนี้น้ำตายังคลออยู่เลยนะคะแล้วเมื่อวานพอผู้สื่อข่าวเข้าไปคุยเข้าไปสอบถามคุณแม่บอกเมื่อวานนี้ไปเยี่ยมลูกสาวดูเหมือนว่า
อืม อืม อืม
สีหน้าน้องจะดีขึ้น
ครับ
สดใสมากขึ้นกว่าช่วงวันก่อนหน้านี้นะคะ
อืม
คุณแม่ก็เลยบอกว่าดูเหมือนแนวโน้มอาการจะดีขึ้น ทางคุณแม่ยืนยันว่าสิ่งที่คาดหวังตอนนี้ก็คือรอปาฏิหาริย์ค่ะ
แนวโน้มที่ดีขึ้นอยู่ค่ะ
เราไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์คิดว่าจาก ปาฏิหาริย์ต้องมีจริง
ใช่ค่ะ ปาฏิหาริย์ต้องมีจริงค่ะ ขอให้เป็นแบบนั้นค่ะ
เรื่องของการดำเนินคดีกับคนจุดบั้งไฟนะครับมีคนจุดสองคนเบื้องต้นเนี่ยตำรวจสภ.ปักธงชัยเตรียมดำเนินคดีในข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นรับอันตรายสาหัส ขณะที่ผู้จุดบั้งไฟทั้งสองคนรวมไปถึงครอบครัวของผู้จุดบั้งไฟด้วยก็เดินทางมาขอโทษครอบครัวของน้องมิ้นนะครับแล้วก็ยอมรับผิดและพร้อมที่จะรับผิดชอบทุกอย่างครับ
คือทางคุณยายของน้องมิ้นบอกว่าเข้าใจว่าเป็นเรื่องอุบัติเหตุนะคะไม่ได้โกรธไม่ได้แค้นแต่ว่าไม่อยากจะให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับลูกหลานคนอื่นก็เลยต้องฝากทางจังหวัดช่วยจัดการด้วยนะคะ
อืม ครับ อืม ครับ